สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับ
รถของแอมที่สั่งไว้อ่ะ
กิจกรรม แข่งรถนะฮะ
ขอคันนึง
ไม่
รถอะไรวะ
จะพูดไงดีอะ
เอารถเท่ๆมาคันนึง
ไม่ว่ารถจะแรงหรือจะช้าหรือจะยังไงอยู่ที่คนขับนะครับ หลังพวงมาลัย
สั่งเป็นขี้มูกเลยนะครับ
เร็วๆรถเท่ๆมาคันนึง
กิจกรรมนี้ก็คือเราจะต้องขับรถไปที่ณจุดๆหนึ่งที่เขาได้ระบุไว้ แล้วก็จะมีบังเกอร์เป็นรถ
ใจเย็นพ่อหนุ่ม
10 ล้อหรืออะไรนี่แหละครับที่แอดมินได้กล่าวไว้นะครับเราก็จะมารอดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็คือเป็นช่วงที่จะถ่ายรูปกันนะครับ
แต่ละคนเอาเช็ดรถด้วย
เดี๋ยว รอบสองจะเป็นคันนี้เดี๋ยวให้ดูรถ
ค่ะ ขอรถหน่อยเอ้ย
นี่ครับบรรยากาศ
ขอ
โอครับ
อันนี้เดี๋ยวรอบสองครับ
เอาละครับครั้งนี้ก็คือเริ่มใหม่นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ออกตัวแล้วก็คือปั๊มมันบึ้มก็คือระเบิดกันเกือบทุกคันเลยนะครับ มีรอดก็คือมีช่างอาร์มมาคนหนึ่งก็คือผมนั่นแหละ อันนี้เดี๋ยวเขาจะเริ่มใหม่นะครับ
ต้องชนยืดที่หน่อยนะ
รอดูนะครับ
มาครับมา
รอดูนะครับ เฮ้ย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 ทำอะไรครับ
เดี๋ยว
อาร์มเข้าเส้นนะเดี๋ยวพี่ชนให้เดี๋ยวพี่ชนรถให้อาร์มเข้าเส้นนะ
เนี่ย อ๋อ
ครับ
ได้
อ๋อแปะซีโฟ
เหลี่ยมนะนี่คือเหลี่ยมนะครับ คือผมกับเขาก็คือ
โอเคครับทุกคนพร้อมเนาะ
พี่กล้วยคือกลุ่มผมเอง
น้ำมันอะไรทุกคนพร้อมนะ
พี่อาแปะคันเหลืองนะครับ
เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับ
พี่อาแปะคันเหลืองนะครับ
ใครยางแตกวะ
เฮ้ยเฮ้ยแล้วคันเหลืองอะไรครับไม่มี
ฮะ
แปะคันเหลืองซ้ายมือผมเลยพี่
อ๋อแปะด้วยเหรอ
อ๋อตกใจหมดตกใจหมด
โอเคนะเดี๋ยว
<laughs> โอเคอุ้ยแต่คันนั้นฝั่งหนูเล่นโบหมดเลยอะ ต้องชนให้ปิวครับ อันนี้พูดจริงๆนะ ไรเบานะวันนี้
กล้วยไหวไหมกล้วย
นี่ไรเบานะ
เอาเนาะลุยแล้วกันมันจะมีทางให้เราเบี่ยงอะไรด้วยมันได้เปรียบอยู่
ลงมากลงมาก อากาศเข้า
โอเคนะครับเดี๋ยวระเบิดปุ๊บแล้วก็ออกตัวนะ
ต้อง ด่วน ขอโทษนะครับเสียงหมวกกันน็อกด่วน เรียบร้อยนะหมวกกันน็อก โต้งคือไปนะครับ ไอ้เชี่ยเสี่ยวชนแอดมินนะครับเนี่ย <laughs> อาจจะไอ้นี่หน่อยพอดีว่าของผมเป็น ไปเลยไปเลย นี่เป็นไงครับช่างอามาแล้วช่างอามาแล้วช่างอามาแล้ว โอ้ยแต่ละคันแรงเหลือเกิน แต่ไม่เป็นไรครับคือรถช่างอาร์มถึงจะช้าแต่ควบคุมดีสุดครับตึงสุดตึงสุด มาแล้ว X80 มาแล้วครับผมจังหวะนี้ โอ้ช่างอาร์มไม่เป็นไรครับอย่าดูถูก GTR ครับ GTR ดีครับอยู่ที่คนขับพวงมาลัยครับเทคนิคอะไรอย่างงี้ ไอ้เหี้ยแต่แลมโบก็ไม่ไหวว่ะไอ้สัตว์ <laughs> รถช่างอาร์มก็วิ่งได้แค่นี้แหละครับแต่ไม่เป็นไรครับคือรถช่างอาร์มดิฟโหดสุด นี่เป็นไง เอาง่ายเรียกว่าควบคุมง่ายครับผม เดี๋ยวผมเอาไอ้เหี้ยเอ้ยมูแต่ดูด้านหลัง โอ้ยชนช่างอาร์มโอ้ย รถพังไอ้เหี้ย วิ่ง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  ต่อครับต่อครับ ลัมโบจะพังแต่เอ้ย R32 จะพังแต่เราก็ต้องต่อไปครับผม ต้องต่อไปครับ โอ้ยชนได้ไหม no ครับ no ไม่ได้ครับไม่ได้ โหเกือบพังเลยรถเอ้ยไม่ได้เกือบอะใกล้พังใกล้ระเบิดแล้วด้วย โหไล่เบาช่างอาร์มหมดละ โอ้ย หลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะครับเราก็กำลังไปครับผม โอ้ย เราต้องจดจ่อครับผมนี่เปิด first person ด้วยเพื่อสมจริงครับ อันนี้หมวกกันน็อก โอ้สุดยอดสุดยอด คือไปกันหมดแล้วอ่ะชิบหายแล้วเรือผมคนเดียวเว้ย เชียเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เปิด first person ไม่ได้ครับอันนี้ต้องรอด เฮ้ยรอดได้โอเคสวยสวยสวยจับว่าจำอยู่ โอเค ถ้า R32 วิ่งได้ยิ่งวิ่งเร็วกว่านี้นะผมว่าแจมเลยนะ สัก130อะไรเงี้ยอันนี้มันวิ่งไม่ถึง200ด้วยซ้ำไป ก็เลยแต่ว่าควบคุมง่ายนะ ในความคิดผมนะ เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะทุกคนเห็นปะ เอ๊ะเพราะว่าสปอยเลอร์ผมมันยาวเว้ย มันใหญ่มากและกว้างมากเอี้ยแม่งหงายเลย โอ้ถ้าบอกเลยถ้าเป็นมอไซค์นะผมไม่แพ้ใครหรอกมอไซค์ผมตึงสุด ผมให้หมดอ่ะ S พันอ่ะ ไม่ว่าจะเป็น Ducati อ่ะ Z พัน H2 ให้หมดอ่ะแล้วผมตึงสุดอ่ะ CB 150อ่ะหัวฉีด CB อ่ะมาดิ <laughs> ตอนนี้ได้แต่โม้เพราะว่าเขาไปกันหมดแล้วครับ ไปมาหลายคันเลยอ่ะ โห กับดักหน้าครับผม ไปไงอ่ะ เฮ้ยไปไงวะขึ้นดิรออะไรอ่ะ คือชิวๆครับผมเน้นเข้าร่วมไม่ได้เน้นที่หนึ่งอยู่แล้ว เฮ้ยผมล่าวันใครวะ เฮ้ยลาตึกพังไอ้เหี้ย เสร็จกูบอกเลยช่างอาร์มตึงสุด ให้ขึ้นบนนะครับ ตอนนี้ต้องเบา ไปไงวะซ้าย ขวา ใช่ป่าวะ หรือทิศทางวะ ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเรา landing งามๆครับผม ตรงนี้มันจะมี ทางลง landing เฮ้ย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 กูว่าแล้ว ผมว่าผมไปผิดทางนะ ไม่เป็นไรช่างมัน เพราะว่ารถผมยังถึกอยู่เหมือนเดิม ชนเลย <laughs> โทษครับพี่ฟาวผมไม่ได้ตั้งใจ ใช่เลนนี้เหรอที่เราไป ใช่เหรอวะรู้สึกแปลกๆอ่ะ ใช่ไหม ใช่ที่ผมคิดเปล่าวะ คือมันเป็นคนละทางกับที่ผมคิดเลยนะ เลยเหรอแต่ว่าแอดมินบอกว่าไปทางที่ เลนซ้ายนะอะไรอย่างเงี้ยทางถนนหลัก แต่นี่มันแซะเขาเรียกไงไม่ใช่แซะเซาะทางเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย วิ่ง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 เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย รถไม่แรงแต่ลีลาเด็กก็พอนี่คำคมบาดหัวนมชิบหาย เอาละครับจังหวะนี้ ปั่นโอ้ยผมยังไม่เห็นแลมโบพังสักคันเลยแล้วคือแลมโบมีประมาณ 2-3 คันอะ4 คันอะไรเงี้ย เฮ้ยไม่ใช่ว่าไปหมดแล้วมั้ง นี่ไงเห็นละ ซ้าย โอ้ ข้อดีของ R32 ก็คือเป็นรถที่แรงต้นได้นะครับ ต้นก็คือจาก0 ถึง 100นี่คือเร็วมาก2 วิถึงแล้วมั้ง ไม่โม้ได้มาดิ โอเค แอดมินบอกว่าให้รอถึงนี่ก่อนนะครับก็เดี๋ยวเราดูแค่นั้นเอง มีคนตามมาได้ยินเสียงหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โห ไอ้เชี่ยไอ้กูว่าละ วิ่งได้ครับ R32 ตึงสุด อ๋อตึงสุด
เออได้โดนหมดแหละ
นี่สินะครับแอดมินนี่คือกับดักสุดท้าย
ว่าไง
ต้องเอาอ่ะ
อะไรครับอะไรครับผมไม่ได้ตั้งใจก็คุณอยู่หัวมุมเลี้ยวอ่ะ ตามกฎจราจรแล้วเขาห้ามขับรถอยู่หัวมุมนะครับ <laughs> นี่แหละครับกับดักสุดท้ายก็คือหนามนะฮะอันตรายมากเหลี่ยมจัดๆเลย <laughs> เดี๋ยวลองซ่อมกันก่อนนะฮะ อันนี้คือช่วง test Go Cast นะครับ แต่ว่าแจ่มอยู่นะสำหรับผมอ่ะ อันนี้ก็ test นะ อย่า ให้ทำความ คุ้นชินกับรถนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มนะโอ้ยแสงสวยมากเลยอะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่กำลังจะเริ่มแล้วกันเดี๋ยวเพื่อคนดูเบื่อ
ปุ๊บก็ไปเลยนะ
ไอ้มิ ทางนายกได้บอกว่าถ้าระเบิดก็คือไปเลยนะครับ
เฮ้ยอาร์มมีนี่ติดตรงพวงมาลัยด้วยว่ะอาร์ม
ตั้งใจพี่ตั้งใจ ดูจากทรงแล้ว ช่างต้องพลิกรถนิดนึงนะฮะไม่งั้นตาย ไกลละไกลละ
ตองหันหน้ามาทางนี้ตอง
พี่
โอเค
ชนรถผมหน่อยพี่
หลบเลยครับหลบเลยครับ
มันลงรถไม่ได้
จุดเส้นชัยคือโต๊ะที่เป็นรวมแร่นะครับเล่นแร่แปรธาตุนะครับ
โอเคนะครับ
ทุกคนรู้แล้วเนาะ mark ไว้แล้วกัน วนออกจากปั๊มไปทางซ้ายนะสำหรับคนที่เพิ่งมารอบนี้รอบแรกเมื่อกี้เขาแข่งไปรอบนึงแล้ว โอเคเดี๋ยวกดระเบิดปุ๊บแล้วไปกันเลยนะครับ
กลับ
พร้อมครับพร้อมครับพร้อมครับ
เจอกันที่เส้นชัยครับผมโชคดี
กลับ
บึ้มมาไปนะ พร้อมนะครับ ไปเลย ชามตึงสุดตั้งชามตึงสุดวู้ <laughs> ชามตึงสุดครับตึงชามตึงสุด
แรงเปล่าช่างผมแรงเปล่า
รถซื้อแกงเลยนะไงวู้
ผมแรงเปล่าผมแรงเปล่า
<laughs> ชามปั่นยังวะ โอ้ชามน้ำครับหัวแถวเลย ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยคืออยู่หน้ามันก็ดีอยู่ครับคือมันโล่งแต่ถ้าเกิดว่าผมมาพลาดขึ้นมานี่มันไลเลยนะคือโกคาร์มันพังง่ายมากชิบหายแล้ว โอ้ยตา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 ย ฉันรู้ไหมนี่ <laughs> ตรงนี้ต้องเบาหน่อยครับ โอ้โห อย่าเช่ใครวะ ไม่อะไรหรอกเดี๋ยวเจอช่างอาร์ม ตึงสุดตึงสุดช่างอาร์มตึงสุด
โอ้ทำไมแรงจังอ่ะ
แคมสี่ตัว <laughs> ไม่เกี่ยวไม่มี ช่างอาร์มโมโมดิฟายครับแรงสุดอะไรอย่างงี้ ตรงนี้เข้าขวาครับเพราะว่าเราได้บทเรียนจากครั้งที่แล้ว นะครับเราออกขวาปุ๊บ เดี๋ยวความเร็วเสีย speed ต่อไป โอ้ห่างอยู่ ช่างอาร์มต้องเอาให้ได้ครับผม โอ้ยอันนี้เดี๋ยวจะมุดล่างผมดูจากซองแล้วมุดล่างแน่นอน แต่ยังไม่ถึงใกล้ละใกล้ละ สุดท้ายคือผมจำได้ก็คือมันจะเป็นหนามๆอ่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ ดูครับตกแมปดี โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวตัดไปครับอ๋อไม่ต้องตัดโอเค โอ้โหหงายเลยช่างอามายังรอหมดกัน ไม่เป็นไรครับเรายังมีหวังอยู่เพราะว่า ส่วนใหญ่เขายังไม่เสี่ยงกัน โอ้ยกำลังรอเลย อุตส่าห์นำแล้วอ่ะไม่เป็นไรครับช่างอาร์มยังเขาร่วมเหมือนเดิม หนูจะได้สักแสนสองแสนจะได้ซื้อบ้านหน่อยเจอ อันนี้ลงล่างครับ โอ้มีใครพลาดเลยต้องภาวนาครับเดี๋ยวตอนเข้าเมืองนี่เดี๋ยวผม ต้องดูลาดราวก่อน ผมมีจุดอยู่ เราต้องตรงไป โอ้ยเข้าซ้ายแล้วช้าช้าช้า เร็ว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  โหว่าผมมาผิดเลนเปล่าวะแต่ว่าผมมาถูกนะผมว่า ขึ้นขวา แต่ถ้าขึ้นซ้ายก็น่าจะไอ้นี่กว่า ไม่เป็นไรครับ ต้องดูครับว่าใครจะพลาดมั่ง ตรงนี้รู้สึกว่าออกซ้ายหรือขวาดี โอ้โหปิดงี้กูไปไม่ไหววะ ต้องขึ้นเบาๆครับตรงนี้ โอ้โหโกคาร์ทสะบัดเย็ดเข้โกคาร์ทหรือรถใหญ่วะเนี่ย ไปครับไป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 เขามีคนพลาดแล้วเราต้องไปเร็ว2 คันโอเคถือว่าได้ครับ อย่า ขึ้นฝั่งนี้ครั้งที่แล้วผมไปเข้าฝั่งขวาโอเคผมจำได้อยู่แต่ว่า ถ้าไปตรงนั้นมันจะช้า เนี่ยโดนชนแล้วหนึ่ง แซง ต้องลงจริงเหรอวะ เวละ สวย แต่ว่าแจ่มเลยครับ ช่างอาร์มไปได้ช่างอาร์มลุย ขวาครับ ออกขวาไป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  ไม่มีใครตามมาโอเคสวย ไปนี่เลย เข้าออกทางหน้าสวนเร็วสุด ไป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  ลงเนินนี้จะเร็วขึ้น สวย โหนิดเดียวอะโถ แต่ว่าแจมอยู่ครับอันสุดท้ายก็คือ เดี๋ยวจะโดนไอ้นั่นหนามทิ่มล้อผมทำใจไว้แล้วแต่ผมคิดว่ารถผมจะอยู่ไหม คุมอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ พยายามอย่าโดนชนมากที่สุดตรงยาวอันนี้ตรงยาว มัวแต่ไปเลี้ยวซิกแซกตามแมปไม่ได้ครับเสียเวลา เราจริงจังมากโอ้โหอุตส่าห์ขนาดนี้นะถ้าผมดูจากทรงแล้วผมน่าจะได้ที่3เหมือนเดิมนะรู้สึก โอ้ชนถังขยะเกือบไปละ ไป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  จริงๆผมน่าจะตรงยาวกว่านี้นะแต่ว่าช่างมัน นะขนาดสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวรอแอดมินหรือนายกนะครับให้รางวัลนะครับเดี๋ยวเราก็ไปแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมโอเค สนใจเซิร์ฟก็เดี๋ยวให้ IP ด้านล่างครับผมให้ลิงก์ Discord ไว้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบาย